อีกหนึ่งทรัพย์เด็ดนะคะที่อยู่ในถนนดอนนกซอยสิบสามค่ะ นั่นก็คือนะคะตึก renovate ใหม่สไตล์มินิมอลค่ะ ที่อยู่ใกล้ทั้งโรงเรียนจังหวัด โรงเรียนเทคนิค และก็ศาลากลางค่ะ เดี๋ยวเจนจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมทรัพย์กันดีกว่าค่ะ ในซอยนี้นะคะ จุดเด่นก็คือรถพลุกพล่านตลอดเวลานะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ทั้งโรงเรียนใกล้ทั้งสถานที่ราชการค่ะ ซึ่งในซอยนะคะก็จะมีร้านค้าร้านอาหาร ร้านเสริมสวยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นนะคะคลินิกกายภาพค่ะ ด้านตรงข้ามก็จะเป็นร้านเสริมสวยนะคะ และตลอดซอยทั้งเส้นนะคะ ก็จะมีร้านเสริมสวยแล้วก็ร้านอาหารค่ะ และในซอยนี้นะคะก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังค่ะ นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวหมูพี่รัฐนะคะ แล้วก็ร้านทำผมกุลคติค่ะ ซึ่งทรัพย์ของเรานะคะก็อยู่ด้านหลังค่ะ เป็นตึกสองคูหาที่ renovate ใหม่ทั้งตึกเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นตึกแถวสองคูหาค่ะ ขนาดพื้นที่ สามสิบจุดสอง ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรค่ะ และคุณจะเห็นว่านะคะด้านหน้านะคะ ทางเจ้าของก็ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทั้งหลังนะคะ ใช้วัสดุสแตนเลสนะคะ ใช้กระจกบานเลื่อนนะคะ ที่คุณสามารถเข้ามาต่อยอดธุรกิจได้ทันทีค่ะ จะพาทุกคนนะคะเข้ามาชมกันในบ้านดีกว่าค่ะ ว่าเจ้าของนะคะ renovate อะไรไปบ้างค่ะ สิ่งแรกที่คุณเห็นเลยนะคะ ก็คือพื้นกระเบื้องนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ที่ปูพื้นใหม่หมดทั้งหลังนะคะ พร้อมทั้งนะคะโครงสร้างของหลังนี้ค่ะ เจ้าของนะคะปรับใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ โดยเสริมคานเหล็กเข้าไปที่มีความแข็งแรงทนทานค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโซนบันไดค่ะ ที่เจ้าของนะคะ แต่งราวบันไดด้วยสแตนเลสนะคะ ที่มีความแข็งแรงแล้วก็เดินอย่างสะดวกค่ะ และด้านหลังของเจินนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่ renovate ใหม่หมดเอี่ยมด้วยใช้สุขภัณฑ์ที่มีมาตรฐานนะคะ พร้อมในห้องค่ะ เจ้าของก็ติดตั้งนะคะ ถังเก็บน้ำแล้วก็แท้งน้ำมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ซึ่งถือว่าคิดมาให้ครบมากๆเลยค่ะ และโซนนี้ค่ะก็เป็นโซนด้านหลังนะคะ ที่ต่อเติมซิงค์ครัวให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมช่องแสงช่องลมนะคะ ที่ทำให้อากาศถ่ายเทนะคะ เชื่อมต่อด้านหลังนี้กับสวนสาธารณะเลยค่ะ สำหรับราวบันไดนะคะ อย่างที่เจนบอกไปค่ะ ก็ใช้วัสดุเกรดค่อนข้างดีนะคะ พร้อมปูกระเบื้องและก็ตัวกันลื่นให้นะคะทำให้เดินขึ้นเดินลงสบายมากค่ะสำหรับบริเวณชั้นสองนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ ซึ่งด้านหน้าค่ะก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ ที่เชื่อมต่อกับระเบียงนะคะ หน้าบ้านที่คุณสูงมากนะคะ ออกไปรับลมได้เลยค่ะ และวัสดุนะคะที่เป็นหน้าต่างนะคะ ทางเจ้าของก็ติดเหล็กดัดนะคะ ที่เป็นสแตนเลสให้นะคะทำให้มีความแข็งแรงทนทานและก็ปลอดภัยค่ะ เมื่อมองจากบริเวณหน้าบ้านนะคะ จะเห็นว่าทำเลตรงนี้ค่ะเหมาะมากๆที่จะทำธุรกิจนะคะ ซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นถนนดอนนกนะคะ เป็นถนนเส้นเมนหลักนะคะ ที่อยู่ใกล้นะคะโรงเรียนแล้วก็อยู่ใกล้ศาลากลางค่ะ สำหรับห้องนอนที่สองนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กกว่าห้องแรกนิดหนึ่งนะคะ มาพร้อมกับหน้าต่างค่ะที่ให้ช่องแสงนะคะ แล้วก็ทำให้อากาศถ่ายเทได้ และที่สำคัญช่องแสงนี้นะคะ สามารถนะคะมองเห็นนะคะวิวสวนสาธารณะแล้วก็มองเห็นนะคะโรงเรียนเทคนิคได้อีกด้วยค่ะ สำหรับชั้นสองนะคะ ก็ยังมีห้องน้ำอีกห้องค่ะ ที่ต่อเติมมาไว้ให้ใช้งานสะดวกสบายนะคะ มาพร้อมวัสดุและก็สุขภัณฑ์ค่ะ และจุดเด่นจุดไฮไลท์พิเศษของหลังนี้นั่นก็คือบริเวณลานหลังบ้านค่ะ สามารถใช้ทำเป็นโซนซักล้างนะคะ หรือโซนนั่งเล่นได้ และวิวด้านหลังของเจินตรงนี้มันดูว้าวมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือนะคะสวนสาธารณะแห่งใหม่ใจกลางเมืองนะคะ ที่คุณสามารถนะคะ เห็นโรงเรียนจังหวัด โรงเรียนเทคนิค เห็นศาลากลางเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บอกเลยค่ะว่าวิวจึ้งมากๆเลยค่ะ และยังไม่หมดค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ทางเจ้าของค่ะก็ต่อเติมนะคะ พื้นที่ใต้หลังคาที่คุณสามารถนะคะ ขึ้นไปเก็บของนะคะ หรือทำเป็นห้องใต้หลังคานะคะ เก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ได้เลยค่ะ ดูจบคลิปนี้แล้วแนะนำว่าให้รีบเลยนะคะ รีบมาชมทรัพย์นี้บอกเลยค่ะว่าราคาโดนมากนะคะ ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ฟังก์ชันที่เจ้าของนะคะ รีโนเวทใหม่ยกทั้งหลังเลยค่ะก็ว่าได้นะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพวัสดุแล้วก็ทำเลแล้วนะคะ ในราคา สอง ล้านปลายๆนี่ถือว่านะคะ พลาดไม่ได้แล้วค่ะ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Proview Living ค่ะ